ส่อพลาดเอลกลาซิโก้ครับสำหรับทางด้านของราฟินญานะครับโอ้โหมีอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับตอนนี้ ฉะนั้นของคาบี้มิเกลครับแหล่งข่าวใกล้ชิดกับบาร์เซโลนารายงานบอกว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของราฟินญาแข้งตัวเก่งจากริมเส้นเนี่ย รุนแรงกว่าที่คิดเอาไว้ตอนแรกนะครับ ตอนนี้โอกาสที่ปีกบราซิเลียนอย่างราฟินญาจะลงเล่นในเอลกลาซิโก้เดือนตุลาคมที่ซานติโกเบร์นาเบวแทบไม่มีเลยนะครับ ราฟินญาเนี่ยไม่ได้ซ้อมกับบาร์ซ่ามานานเกือบสามสัปดาห์ละและยังไม่ปรากฏตัวที่ศูนย์ที่ศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างราฟินญาเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกในนาที หกสิบหก ของเกมเจอกับเรอัลโอเบโดเมื่อปลายเดือนที่แล้ว บาร์เซโลนากังวลถึงการที่เขาจะพลาดเกมเอลกลาซิโก้ศึกสำคัญ ในการลงสนามกับจิโรนาอีกแล้วก็โอลิมปิกอสในแชมเปี้ยนลีกก็แทบจะไม่มีนะครับโอ้โห ตอนนี้สอแววจะพลาดนะครับเพราะว่าเหมือนอาการบาดเจ็บของราฟินญา หนักกว่าที่คาดเอาไว้ซะด้วยนะครับ ต้องรอติดตามนะฮะ ฉะนั้นของราฟินญาเองเขาก็เปิดใจนะว่าเคยคิดจะไปซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะครับ ราฟินญาครับล่าสุดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในช่วงที่เขากำลังรักษาตัวรักษาอาการบาดเจ็บเนี่ยเขาก็พูดต่างๆนานานะก็มีบางช่วงบางตอนครับที่เขาบอกว่าเคยคิดจะไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเขาเคยคิดจะไปครับแล้วก็เปลี่ยนใจหลังการโน้มน้าวของซิฟริกนะครับฉะนั้นของราฟินญาบอกว่า ผมรู้สึกประทับใจอย่างมากเมื่อได้รับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียเพราะข้อเสนอนี้จะช่วยแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวของผมในหลายด้านและช่วยสร้างอนาคตให้กับพ่อแม่ลูกชายและคนใกล้ชิดของผมอีกมากมาย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราคิดจะย้ายออกไปและผมรู้สึกอย่างแท้จริงว่านี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะย้ายออกไปนะครับอย่างไรก็ตามครับราฟินญาตัดสินใจอยู่กับบาร์ซ่าต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการแต่งตั้งฮันซิฟริกเป็นกุนซือคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ราฟินญาบอกว่า แต่เมื่อโค้ชคนใหม่เข้ามาเราได้คุยกันทางโทรศัพท์ก่อนจากนั้นจึงมีการพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวและเขาสามารถโน้มน้าวให้ผมอยู่ต่อได้และโชคดีที่เขาทำสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของราฟินญานะครับบอกว่าเคยคิด ที่จะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแต่สุดท้ายการโน้มน้าวของกุนซือคนใหม่อย่าง ฮันซิฟริกเนี่ยช่วยให้เขา อยู่ที่บาร์ซ่าต่อไปได้ จนตอนนี้สร้างสรรค์ผลงานนะบอกว่านักเตะคนนี้จะเป็นคนสำคัญเป็นกำลังหลักให้กับทีมทีมงานของผมนะครับสุดท้ายก็สร้างมันสำเร็จแล้วก็ผลงานโหสุดตระการตาครับราฟินญานะครับ เชลซีมั่นใจว่ามอยเซส ไกเซโดครับตกลงต่อสัญญาเพิ่มแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ สโมสรเชลซีครับไร้ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางอย่างมอยเซส ไกเซโดอ่าไม่กลัวว่าจะไขว้เขวนะครับเพราะว่าตอนนี้ มีกระแสว่ามาดริดให้ความสนใจพร้อมจะยื่นข้อเสนอ ในสัญญาใหม่ที่จะเอามาแย่งตัวนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ครับมีโอกาสที่เขาจะต้องต่อสัญญาใหม่กับเชลซีออกไปด้วยฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆครับมันกลายเป็นว่าฟอร์มของกาเซโดไปเตะตาทีมจากเรอัลมาดริดนะครับว่าเออต้องการแบบเนี้ย แต่เชลซีไม่น่าจะปล่อยนะครับอย่างไรก็ตามครับท่าทีของฝ่ายบริหารเชลซีรู้รู้แต่แรกแล้วนะฮะว่า ต้องต่อสัญญาแน่ๆนะครับมีแผนจะนัดหารือเรื่องสัญญาใหม่เมื่อจบซีซั่นนี้ขอสะสางผู้เล่นส่วนเกินอย่างราฮิมเซอร์ลิงที่รับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ออกไปก่อนนะครับถ้าปล่อยเซอร์ลิงออกไปได้เนี่ยโอ้โหจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้เยอะเลยไกเซโดเล่นให้เชลซีไปกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดเกมแล้วทำได้หกประตูกับสิบแอสซิสต์ครับโผล่มาเป็นหนึ่งในกัปตันหลายครั้งโดยซีซั่นนี้คือปีที่สามของเขาใต้เครื่องแบบเชลซีนะครับ ไปดูกันที่ขุนแผนแจ็คกริลิชกันหน่อยครับโอ้โหขุนแผนแจ็คกริลิชครับบอกว่าเขามีทีเด็ดอีกเยอะนะครับที่จะปล่อยให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ทางด้านของกิลิชครับกล้าวครับมีทีเด็ดรอปล่อยกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินอีกเพียบ ขุนแผนแจ็คกริลิชเนาะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษยืนยันว่าเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้อีกแม้จะเริ่มต้นฤดูกาลกับเอเวอร์ตันได้อย่างน่าประทับใจแล้วก็ตามกิลิชย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่เอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวนะฮะเพิ่งยิงประตูแรกให้ทีมได้ในเกมล่าสุดด้วยลูกยิงช่วงท้ายเกมพาทีมแซงชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ผลงานของแจ็คกริลิชในฤดูกาลนี้นับว่ายอดเยี่ยมนะโดยเจ้าตัวทำไปแล้วสี่แอสซิสต์ในเดือนสิงหาคมจนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับและยังนำเป็นอันดับหนึ่งของลีกในหลายสถิติไม่ว่าจะเป็นจ่ายบอลสร้างโอกาสสำคัญเนี่ยสิบเก้าครั้งจ่ายบอลที่น่าจะเป็นแอสซิสต์เนี่ยค่า เอ็กซ์ เอ นะ สองจุดสี่ ครั้งพาบอลเข้าสู่เขตโทษยี่สิบแปดครั้งพาบอลไปข้างหน้าสี่สิบเก้าครั้งและสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งสี่สิบแปดครั้ง เมื่อถูกถามว่ายังมีอะไรให้แฟนๆได้เห็นมากกว่านี้อีกไหมนะแจ็คกริลิชก็บอกเลยบอกว่า แน่นอนผมรู้ดีว่าผมทำอะไรได้บ้างผมรู้ว่าผมเก่งแค่ไหนตอนนี้ผมมีสี่แอสซิสต์กับหนึ่งประตูและนี่เพิ่งตุลาคมเท่านั้นใครจะรู้หวังว่าผมจะทำได้อีกหลายประตูหลายแอสซิสต์และทำให้แฟนๆมีความสุขการยิงประตูแรกในเสื้อท็อฟฟี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดสำหรับกริลิชนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาวิ่งไปหาพ่อแม่ที่ชมเกมอยู่ในสนามเขาบอกว่า มันยอดเยี่ยมมากนะผมพูดกับตัวเองมาตลอดตอนที่นาทีแปดสิบห้าว่าแจ็คลองยิงดูสิลองจินตนาการว่าถ้าทำได้จะเป็นยังไง ผมเคยพูดแบบนี้ในเกมกับวิลล่าและเวสต์แฮมแต่ยิงไม่ได้แต่วันนี้ผมพูดอีกครั้งแล้วก็ยิงได้จริงๆผมวิ่งไปหาพ่อแม่ที่อยู่ในสนามมันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามประตูนี้ขอมอบให้แฟนบอลเอเวอร์ตันทุกคนที่ต้อนรับผมอย่างอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะของแจ็คกิลลิชนะครับ มีรายงานบอกว่าทางบาร์เซโลนานะครับเล็งมุนยอสครับแบ็คขวาของคริสตัลพาเลซรายนี้นะครับเนื้อหอมนะฟอร์มร้อนแรงด้วย รายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าดานิเอลมุนยอสแบ็คขวาทีมชาติโคลัมเบียของคริสตัลพาเลซกำลังถูกจับตามองจากบาร์เซโลนานะครับ บาร์ซ่าสนใจเซ็นสัญญากับดานิเอลมุนยอสครับหลังแบ็คขวาวัยยี่สิบเก้าปีรายนี้ผลงานโดดเด่นกับคริสตัลพาเลซมากๆจนไปเตะตายักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญานะครับ บาร์ซ่าเนี่ยยังต้องการเพิ่มคุณภาพและความแข็งแกร่งให้ตำแหน่งแบ็คขวาที่มีชูเน่เป็นตัวหลักในปัจจุบัน แต่ยังขาดแบ็กอัพที่ไว้วางใจได้จนต้องขยับฉะนั้นเอริกาเซียมาเล่นตำแหน่งดังกล่าวบ่อยครั้งนะครับ ตามรายงานก็บอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยติดตามดูฟอร์มของแดเนียลมุนยอสอย่างต่อเนื่องและคาดว่าแบ็คขวาทีมชาติโคลัมเบียรายนี้จะมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรขณะเดียวกันนักเตะยังสนใจจะย้ายมาค้าแข้งกับทางบาร์ซ่าด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะครับบาร์ซ่าเนี่ยจึงมีโอกาสทาบทามนักเตะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหากสถานะทางการเงินของสโมสรเนี่ยเอื้ออำนวยนะครับ โอ้ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับแดเนียลมุนยอสนะครับฟอร์มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษดีเหลือเกินนะครับโอ้โหเตะตาทั้งในพรีเมียร์ลีกเตะตาทั้งในลาลิกาสเปนแล้วก็บุนเดสลีกานะถือว่าโอ้โหเฉิดฉายแบบแบบสะพรึงตาเลยนะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วสู่ฤดูกาลใหม่ปัจจุบัน รอดูได้เลยนะฮะว่าจะได้ย้ายทีมสมใจอยากหรือไม่นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับผมมาแล้ว